สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนใจดีทีวีดิฉันพรรณา สีสามวงศ์ คุณผู้ชมคะในประเทศไทยของเรานั้นนะคะมีพุทธศาสนิกชนจำนวนทั้งสิ้น 97% จากประชากรทั้งหมดค่ะ เมื่อปี 2011 ผ่านไปปี 2012 เข้ามาถึง รายการทีวีหลายๆช่องนะคะก็รวมหัวกันสนองกิเลสคุณผู้ชมค่ะทำให้คุณผู้ชมนั้นพักเอาคำสั่งสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นล้วนเป็นอนิจจังไม่เที่ยงแท้แน่นอนไว้สักครู่หนึ่งนะคะแล้วหันมาใส่ใจกับคำพูดของคนกลุ่มหนึ่งค่ะซึ่งมีความน่าเชื่อถือเพราะคนกลุ่มนี้นั้นน่าศรัทธาน่ากราบไหว้และอีกครั้งน่าเชื่อถือค่ะ ใจดีทีวีของเราอยากจะทำอะไรให้แตกต่างออกไปค่ะดังนั้นวันนี้แขกรับเชิญของใจดีทีวีได้แก่ แม่หมอธิดาเทพค่ะ สวัสดีค่ะแม่หมอธิดาเทพ สวัสดีลูกหนูพนา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ข่าวด่วนใจดีทีวีค่ะมากันที่คำถามแรกเลยนะคะ แม่หมอธิดาเทพคะ ในปี 2012 นั้นแม่หมอเห็นว่าเหตุการณ์บ้านเมืองในประเทศของเรานั้นจะเป็นอย่างไรบ้างคะ หนูพนาลูกหนูถามคำถามได้ฉลาดไม่เหมือนกับช่องอื่นๆที่แม่ไปออกนะคะเรื่องนี้แม่ขอชื่นชมค่ะ คำถามนี้แม่อยากจะตอบนะคะว่าเนื่องจากดาวจูปิเตอร์นะคะแล้วก็ดาวหางฮัลเล่นั้นวิ่งสวนกันนะคะด้วยองศาประมาณ14องศาค่ะลูกทำให้เกิดความคลาดเคลื่อนในตำราหลายๆตำรานะคะแม่ก็รู้สึกว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นในปี 2012 นี้นะคะจะเป็นผลกระทบของดาวหางฮัลเล่อีก แม่หมอคะเรามีเวลาแค่5นาทีสรุปด่วนค่ะ อ๋อได้ลูก ให้แม่สรุปนะคะ ปี 2012 นี้โลกแตกเรื่องนี้แม่หมอขอ ยืนกรานค่ะ คำถามต่อไปเป็นคำถามที่ประชาชนชาวไทยของเรานั้นเป็นห่วงอยู่มากและเป็นกังวลใจนอนแทบไม่หลับทุกๆคืนเลยนะคะนั่นก็คือปัญหาที่ว่าในปี 2012 นั้น อ้ำจะยังเป็นดาวโดดเด่นอยู่หรือเปล่าหรือจะมีพลอยเชอร์มานขึ้นมาแทนที่หรือจะเป็นชมพู่ขึ้นมาแทนที่ นอกจากนี้ชาวไทยของเรานะคะก็ยังมีความกังวลค่ะว่าชาคริตแย้มนามกับวุ้นเส้นนั้นจะได้ลงเอยกันจริงหรือไม่ และคำถามสุดท้ายค่ะชาวไทยของเรา หลับไม่ลงจริงๆค่ะถ้าหากยังไม่รู้ว่าพิงกี้และนาธานจะได้กลับมาโด่งดังในวงการบันเทิงอีกหรือไม่ค่ะ คำถามนี้น่าสนใจและน่าเป็นห่วงอย่างลูกว่า ในปี 2012 อ้ำพัชราภาก็จะยังได้เป็นเจ้าแม่วงการบันเทิงนะลูก โดยมีชมพู่และพลอยนั้นก็เหมือนกับเข้ามามีบทบาทแล้วก็แย่งงานอ้ำไปบ้าง ในเรื่องของพิงกี้แล้วก็นาธานก็อาจจะได้ เข้าวงการเล็กน้อยมีการสัมภาษณ์แต่ก็ไม่ดังนะคะลูกแล้วก็เรื่องสุดท้ายแม่เนี่ยแทบจะกินอาหารไม่ลงเลยนะคะเพราะแม่เป็นห่วงแต่ที่ไหนได้ชาคริตแล้วก็วุ้นเส้นได้แต่งงานกันลูกแม่ดีใจตอนที่เห็นในภาพนิมิตชัดเจนมากลูกนะคะดีใจดังนั้นในเรื่องนี้ลูกแม่หมอขอ ยืนกราน คำถามสุดท้ายนะคะแม่หมอธิดาเทพคงไม่มีคำถามไหนจะเหมาะไปกว่าคำถามนี้ซึ่งจะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้หลับสบายกันในคืนนี้ค่ะ จริงหรือเปล่าคะที่ว่าปี 2012 นั้นกรุงเทพจะกลายเป็นเมืองบาดาล เรื่องนี้นะลูกแม่อยากจะพูดให้ทุกคนได้สบายใจ นอนหลับฝันดีกันในคืนนี้ได้เลยนะคะว่าในปี 2012 นั้นกรุงเทพมหานคร เดือดเป็นไฟ ฟ้าพิโรธแผ่นดินลุกโชนเตรียมย้ายเมืองหลวงได้เลย เรื่องนี้แม่หมอขอ ยืนกราน ต้องขอบคุณแม่หมอธิดาเทพนะคะที่ออกมายืนกรานในหลายๆเรื่องทำให้เรานั้นได้คลายข้อสงสัยแคลงใจค่ะและนอนหลับฝันดีกันในคืนนี้นะคะ อย่าลืมติดตามข่าวด่วนใจดีทีวีได้ข่าวด่วนที่แตกต่างจากสื่อช่องอื่นๆสำหรับวันนี้ดิฉันพรรณา สีสามวงศ์สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกแม่ต้องไปนั่งเข้าฌานก่อน พบกับดิฉันใหม่ได้กับพรรณา สีสามวงศ์ ข่าวด่วนใจดีทีวี รายงาน โดยพรรณา สีสามวงศ์ คัดแล้วใช่ไหมคะ โอ้ เหนื่อยมากเลย ปกติพูดแบบนี้ค่ะ คุยกับคุณพ่อคุณแม่ดิฉันก็พูดแบบนี้นะคะ